สวัสดีครับผม สวัสดีเรามาดู ฐานเศรษฐีและสิบเซียนกันครับสิบเซียน ลิขิตนะ อันนี้ เอามางวดแรกนะครับทุกคนนะ ลองเอามาดูเฉยๆนะ ผลงานเป็นยังไงเราก็ยังไม่รู้ อันนี้ฐานเศรษฐี เทพบัญชางวดที่แล้ว หลุดนะครับทุกคนนะ เทพบัญชาหลุดงวดที่แล้ว ออก สามห้าหกนะ แล้วก็สามหนึ่ง ไม่มีเลยนะครับทุกคนนะ อันนี้งวดนี้นะครับทุกคน สิบหกกันยา อ่ะ หลุดมาสองงวดแล้วนะครับทุกคนนะ จับคู่ แต่เลขเด่นเพิ่งหลุดงวดที่แล้วนะครับ วันนี้ให้หกกับแปดมานะ เด่นหกลองแปดนะครับ แต่แอดชอบตัวนี้นะ ชอบตัวนี้เป็นพิเศษนะงวดนี้นะ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับงวดนี้ ชอบมากเลยแหละ แล้วก็ตรงนี้ รถดาว งวดที่แล้ว มาหนึ่งเมฆเข้าสองตัวนะ อันนี้เข้าตัวหนึ่ง จับคู่ไม่เข้านะครับทุกคนนะ ออก สามห้าหกนะครับสามหนึ่ง อันนี้สิบหกกันยานะครับดูตรงนี้นะครับทุกคนนะ นี่หนึ่งกย ดาวลอยงวดที่แล้วให้สองงวดนี้ให้แปดนะครับทุกคน ดาวลอยเนี่ยทำต้องทำเป็นเลขดาบนะครับทุกคนนะ เพราะว่าน้อยมากที่มันจะเข้านะ เพราะฉะนั้นทำเป็นเลขดาบดีกว่านะ หรือว่าดับแปดแล้วกันงวดนี้นะ รางวัลที่หนึ่ง อันนี้งวดที่แล้วนะ หนึ่งกันยาเข้า สามห้าหกนะเข้าตัวกลับนะ นี่เข้าเด่นสามนะ มิตรแท้เข้า ตัวกลับเหมือนกัน สามหนึ่ง นะ ส่วนตรงนี้เข้าเลขเด่นทั้งคู่นะ นี่วันนี้นะครับทุกคน เลขมือทองเขาให้น้อย วันนี้เด่นหนึ่ง ส่วนมังกรเพชรนะจะทำเป็นเลขดับก็ได้นะครับทุกคน น้อยมากที่จะเข้านะครับทุกคนนะ ข้างหลังหน่อยข้างหลังหน่อย วันนี้งวดที่แล้วนะ งวดที่แล้วเข้าตรงนี้นะครับตัวกลับนะ ไอ้ห้าหกหกห้าไม่มีนะ อันนี้เข้าแค่เด่นอ่าหนึ่ง นี่ไม่เข้า ตรงนี้ก็หลุดนะครับนะเสือกับบัวทอง อ่ะอันนี้งวดนี้ครับ ดูวันที่ด้วยนะครับทุกคนนะ นี่วันที่มันอยู่ตรงนี้ สิบหกกย มาดูตรงนี้หน่อย สิบเชียนนะครับเชียน นี่เลขเด่น สิบหกกันยาเขานะครับ แต่มันออกไปแล้วเนาะ เดือนนี้นะ กับวันนี้ นี่ รอมางวดแรกนะครับทุกคนนะ ตรงนี้มีใครเคยตามมั้ง อันนี้ ลาบลอยนะ เอสยังไม่ได้มานะครับทุกคน รางวัลที่หนึ่ง เลขท้ายสองตัว ขอมาจัดให้ นะ นี่เลขท้ายสองตัว ไม่รู้นะใครเคยตามก็แคปหน้าจอไว้นะครับผม วิเชียร อันนี้ เชียนประชาน กับสิบเชียนลิขิต ไม่รู้มันจะเป็นยังไงนะแอดเพิ่งเอามาลงครั้งแรกนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวมีคนตามเนาะ ลองมาดู แล้วก็ วี ไอ พี ผมลิขิต อันนี้ ลองตามดูนะครับทุกคน ลองดูเฉยๆ ดูไปก่อน สักงวดสองงวดนะครับ ใครที่เคยตามก็แคปใน เม้นมาบอกกันหน่อยก็ได้ นะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้แอดขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ